สวัสดีครับคำถามใหญ่ณเวลานี้ก็ยังคือว่าคิม จองอึนผู้นำเกาหลีเหนือหายไปไหน ยิ่งผมตามดูสื่อทางการของเกาหลีเหนือและสื่อทางการของจีน เกาหลีใต้ไม่มีอะไรที่เป็นการบอกว่า คิม จองอึนต้องการจะปฏิเสธข่าวที่ว่าหนึ่งเขาเป็นผักไปแล้วสองเขาเสียชีวิตไปแล้ว เป็นเรื่องแปลกมาก เพราะว่าถ้าหากลือกันถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยสื่อทางการเกาหลีเหนืออย่างน้อยที่สุดจะต้องมีการรายงานว่า ท่านผู้นำวันนี้เมื่อวานนี้ไปทำอะไรที่ไหนมาถึงแม้ คิมเองไม่ปรากฏตัวแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสื่อทางการจะต้องออกข่าวทำนองว่าปฏิเสธข่าวลือทั้งหลาย อาจจะไม่ปฏิเสธโดยตรงแต่ถ้ามีรูปประกอบมีข่าวว่าวันนี้ท่าน ประธานพรรคท่านเลขาธิการใหญ่ของพรรคคนงานที่เป็นพรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียวในประเทศได้ส่งจดหมาย ได้แสดงความยินดีกับประเทศนั้นประเทศนี้ได้ไปตรวจ ที่ทำการของสำนักงานทางการไปพบชาวไร่ชาวนาอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเป็นวิธีการของคอมมิวนิสต์ที่จะเป็นการบอกปัดข่าวที่ออกมาจากโลกภายนอก แต่จนถึงนาทีนี้หลังจากที่คิมไม่ได้ปรากฏตัวในที่สาธารณะมาถึง2 สัปดาห์เต็มๆท่ามกลางข่าวลือที่ว่า เขาเสียชีวิตเพราะ โรคหัวใจวายผ่าตัดไม่ทัน หรือผ่าตัดแล้วล้มเหลว 2ผ่าตัดแล้ว กลายเป็นผักไม่มีความรู้สึกตัว แต่มีทฤษฎีใหม่ครับ สื่อในเกาหลีใต้ฉบับหนึ่งหนังสือพิมพ์ชื่อดังเลยครับวงดองห้าอิลโบ มีบทวิเคราะห์เขียนโดย ผู้แปรพักมาจากเกาหลีเหนือ ชื่อลีจองโฮลีจองโฮคนนี้เนี่ยเป็น เจ้าหน้าที่คนหนึ่งของพรรค คนงานพรรคคอมมิวนิสต์นี่แหละครับ ปรากฏว่าหนีมาอยู่เกาหลีใต้ได้ระยะหนึ่งแล้วล่ะวันนี้เขาเขียนบทวิเคราะห์ ตามแนวทางของเขา ซึ่งน่าสนใจเพราะเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งว่าหายไปไหนคิม จองอึนหายไปไหน ทฤษฎีของ อดีต เจ้าหน้าที่พรรคคอมมิวนิสต์ของเกาหลีเหนือที่แปรพักมาอยู่เกาหลีใต้เนี่ยบอกว่า วันที่ 14 เมษายนนั้นมีการทดลองขีปนาวุธ ทดลองขีปนาวุธครั้งนั้น มีภาพออกมาว่ามีอุบัติเหตุ มีไฟและมีสะเก็ดไฟ ที่ระเบิด แล้วนายลีเนี่ย สงสัยว่าคิม จองอึนซึ่งอยู่ที่นั่น เป็นประธานของการ ทดสอบขีปนาวุธครั้งนั้น อาจจะเจออุบัติเหตุเพราะว่าระเบิดจากฐานทดลองยิงจรวดนั้น มันแพร่กระจายกลายเป็นสะเก็ดไฟที่ออกมา นายลีเขียนในบทความในหนังสือพิมพ์ดองอายูโบของเกาหลีใต้วันนี้เลยว่า มีความน่าเป็นไปได้ว่าสะเก็ดไฟจากขีปนาวุธนั้น กระจายตัวออกไปและ คิม จองอึนอยู่ใกล้บริเวณนั้น จึงบาดเจ็บและ รับการรักษาอยู่ นี่เป็นหนึ่งทฤษฎีอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับที่เราต้องเกาะติดในทุกแง่มุมทุกทฤษฎีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าทำไม ความลี้ลับมหัศจรรย์ของการหายตัวไปของคิม จองอึนจึงยังไม่ได้รับการรายงานหรือยืนยันหรือปฏิเสธแต่ประการใดจากเปียงยางทั้งสิ้น จีนซึ่งส่งหมอไปและในแง่ของการสื่อสารข่าวกรองระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือนั้นย่อมต้องรู้ดีกว่าใคร แล้วถ้าสื่อทางการของจีนต้องการที่จะช่วยเกาหลีเหนือปฏิเสธข่าวนี้เนี่ยก็คงจะมี สัญญาณอะไรบางอย่างจากสื่อจีนแล้วก็ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยแม้กระทั่งข่าวที่จะออกมา ช่วยเกาหลีเหนือปฏิเสธข่าวนี้เพราะปกติถ้าหากผู้นำจีนเห็นว่าข่าวอย่างนี้ไม่ดีแน่สำหรับเกาหลีเหนืออาจจะเปิดทางให้ญี่ปุ่นเกาหลีใต้อเมริกาทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเกาหลีเหนือซึ่งจะไม่สอดคล้องกับผลประโยชน์ของจีนได้ แต่ผมติดตามดูยังไม่มีสื่อจีนไหนทางการนะครับที่จะออกมา ให้ข่าวเรื่องนี้ไม่ว่าจะทางไหนทางบวกทางลบ ทางที่ว่ามีอุบัติเหตุทางที่ว่าผ่าตัดโรคหัวใจก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นยิ่งสะท้อนว่ามีอะไรที่มันแปลกพิสดารกว่าปกติค่อนข้างแน่นอน จะมีบ้างในสื่อจีนก็อยู่ในโซเชียลมีเดียเวยป๋อเนี่ยเวยป๋อนี่ค่อนข้างจะมีการปล่อยข่าวลือได้บ้าง แต่ว่าทางการจีนก็จะควบคุมดูไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางมากเกินไป แต่นี่แหละมันก็ปล่อยออกมาจนได้ก็คือ ผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการข่าวของทีวีเคเบิลทีวีฮ่องกงเนี่ย ซึ่งมีผู้ติดตามเธออยู่15ล้านคนไปเขียนบอกว่าเนี่ยแหล่งข่าวของเธอยืนยันว่าคิม จองอึนตายแล้วเนี่ยเวยป๋อก็ปล่อยให้ออกไปได้ก็แสดงว่า ทางการจีนนั้นคิดว่า เนื้อหาอย่างนี้ ไม่ผิดจากความเป็นจริงเท่าไหร่นัก ยิ่งทำให้ ข่าวลือนี้กระพือไปกว้างไกลเลย บทความของผู้แปรพักจากเกาหลีเหนือที่มาอยู่เกาหลีใต้นั้นบอกว่าการ ยิงขีปนาวุธวันนั้นเนี่ย ปรากฏว่า มี ความผิดปกติหลายๆด้านเป็นไปได้ว่า จะมีอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงที่ทำให้คิม จองอึนได้รับบาดเจ็บฉะนั้นจึงเป็นภาพที่เราเห็นและก็ภาพทดลองขีปนาวุธวันนั้นที่เราเห็นวันที่ 14 เมษายน แต่ว่านายลีคนนี้ที่เขียนในบทความในเกาหลีใต้วันนี้บอกว่า ไม่เชื่อในข่าวกระแสที่ว่าผ่าตัดหัวใจของคิมจองอึนแล้วเนี่ยกลายเป็นผักหรือว่า brain dead หรือว่าสมองตายไปแล้วไม่น่าจะใช่ แต่แน่นอนนายลีก็คงจะมีสายข่าวของตัวเองซึ่งก็ไม่มีใครยืนยันว่าถูกหรือผิด แต่ว่านายลีบอกว่าข่าวแรกเริ่มเดิมทีที่บอกว่า คิมจองอึนอาจจะไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่ชื่อเมาท์ มยองยางซึ่ง นายลีบอกว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่า หมอส่วนใหญ่คณะแพทย์ของคิมจองอึนนั้น อยู่ในเปียงยางเป็นหลัก โรงพยาบาลที่ว่าเนี่ยเมาท์ โมยางเนี่ยอยู่ห่างออกไปไกลพอสมควร นี่คือ ทฤษฎีใหม่ครับว่า คิมบาดเจ็บ จากสะเก็ด อันเกิดจาก การทดลองขีปนาวุธวันที่ 14 และวันที่ 15 เมษายนเป็นวันสำคัญมากที่เป็นจุดเริ่มต้นของข่าวลือเพราะวันที่ 15 มีงานครบวันเกิดหรือวันชาตะการของ คุณปู่ผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือคิมอิลซุงปรากฏว่าคิมจองอึนไม่ปรากฏตัวเหมือนกับทุกปี นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าแสดงว่า ไม่ปกติแล้ว แสดงว่าไม่สบายแล้วแสดงว่าต้องมีอะไรที่เกิดขึ้นจนทำให้ ไม่สามารถจะมาแสดงตนในงานใหญ่อย่างนี้ได้ ถ้าเป็นไปตามบทความของนายลี ผู้แปรพักเนี่ย ก็จะบอกว่าเกิดเหตุเกิดวันที่ 14 เมษา ที่ทดลองขีปนาวุธนั้นอยู่ชายฝั่งทางตะวันออก 14 เกิดเรื่องนี่ 15 ก็มาไม่ได้ แต่ข่าวก่อนหน้านี้ ผ่าตัดหัวใจวันที่ 12 เมษาครับ ดังนั้นมันต้องมีอันใดอันหนึ่งที่ไม่จริงอันใดอันหนึ่งที่จริง ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้นักวิเคราะห์คนที่เกาะติดสถานการณ์ความลี้ลับมหัศจรรย์ของการหายตัวไปของคิมจองอึนนั้นเนี่ยยิ่งจะต้อง ตั้งอกตั้งใจ เสาะแสวงหารายละเอียดเพิ่มเติม ขึ้นมาอีก ฉะนั้นให้ดูให้ดีนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความหมายอย่างไร แต่ผมรอมาทั้งวันและก็ดู จับตาดูสื่อจีนสื่อเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ อเมริกาเนี่ยยังไม่มีข่าวลางของการที่คิมเองหรือทางการเกาหลีเหนือจะออกข่าวมาไปทางใดทางหนึ่งเลยครับ ผิดปกติมาก และยิ่งทำให้เกิดความกังวลในหมู่นักวิเคราะห์ว่าถ้าเป็นจริงเช่นนั้น จริงหมายความว่ามีอะไรที่ผิดปกติกับสุขภาพของคิมเนี่ย และถ้าถึงจุดที่ไม่อยู่ในฐานะจะสั่งการบังคับบัญชาได้แล้วเนี่ย ความเงียบนี้อาจจะมาจากการที่ต้องจัดอะไรภายใน จัดอะไรให้เรียบร้อยซะก่อน จัดระบบของการสืบทอดอำนาจซะก่อน ให้มีการปรึกษาหารือในหมู่ผู้ที่มีอำนาจ เช่นน้องสาว คิมโยจอง ที่มีการมองว่าคือทายาทที่ชัดเจนที่สุด แต่ขณะเดียวกันก็ยังมีผู้นำทางทหารหลายคน คนที่ใกล้ชิดกับคิมก็มีในกองทัพ อยู่ที่ว่าน้องสาวคนนี้กับผู้นำทางทหารที่ใกล้ชิดกับคิมนั้น พูดจาภาษาเดียวกันหรือไม่ ถ้าหากเกิดกรณีที่คิมไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้แล้ว มันก็เป็นความยุ่งเหยิง เพราะว่าไม่ได้เตรียมการอะไรเท่าไหร่ ก็อายุแค่ 36 เองครับ มาบริหารประเทศก็เพียง 9 ปีเท่านั้น หลังจากที่คุณพ่อตายอย่างกระทันหันเช่นกันครับ คุณพ่อก็เป็นโรคหัวใจ คิมจองอิลเสียชีวิตเมื่อ 2011 ปีนี้ 2020 ก็ 9 ปีเท่านั้นเอง ตอนที่คิมจองอึนขึ้นมาแทนพ่อเนี่ย อายุยังไม่ถึง 30 ด้วยซ้ำไป 27 28 เท่านั้นเองครับ ดังนั้นตอนนั้นคิมจองอึนก็ไม่ค่อยจะมีบารมี หรือว่าไม่มีความมั่นใจอะไรเท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกกองทัพทั้งหมดและระดับสูงของเกาหลีเหนือนั้นนะยอมรับปู่พ่อและลูก ฉะนั้นความเป็นตระกูลคิมจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง คนที่จะสืบอำนาจต่อไปก็น่าจะมาจากตระกูลคิม และน้องสาวคนนี้น่าจะเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่ง นอกนั้นก็จะมีน้องชายจะมีลุง ซึ่งก็ไม่น่าจะอยู่ในแนวทางที่จะมาสืบทอดได้ สมมุติว่าคิมจองอึนไม่ได้เป็นอะไรเนี่ย สมมุติว่าปกติเนี่ย น่าเชื่อไหมครับว่าเขาไม่น่าจะเงียบขนาดนี้ ข่าวกรองอเมริกาตอนแรกสุดเลยข่าวแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยหรือว่าเป็นข่าวที่ทำให้ทั้งโลกต้องลุกขึ้นมาตั้งคำถามว่าคิมหายไปไหนเนี่ยมาจาก CNN ซึ่งอ้างแหล่งข่าวกรองของอเมริกานะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าข่าวกรองอเมริกามีข่าวเหล่านี้กำลังวิเคราะห์กันอยู่โดนัลด์ทรัมป์ถูกถามก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ เพียงแต่บอกว่าคงไม่มีอะไรร้ายแรงมั้ง แต่ข่าวกรองอเมริกาเนี่ย สู้ข่าวกรองเกาหลีใต้ไม่ได้แต่เขาก็แลกเปลี่ยนข่าวกรองกันตลอดนะครับอเมริกาญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ส่วนข่าวกรองจีนนั้นสายตรงกับเกาหลีเหนือแน่นอนหลายหลายสายทั้งทางการทูตทางความมั่นคง และทางการแพทย์ด้วยในกรณีนี้ อเมริกา จับมือกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ได้แลกเปลี่ยนข่าวกรองได้แต่กับจีน ไม่มี จีนก็จะมีสายตัวเองจีนกับรัสเซียผมเชื่อว่าอาจจะมี กรณีที่ แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องคิม จองอึนเพราะอะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นในคาบสมุทรเกาหลีนั้นเนี่ยกระทบความมั่นคงของรัสเซียจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ อย่างปฏิเสธไม่ได้เลย จีนรัสเซียญี่ปุ่นเกาหลีใต้จะยอมให้มีเรื่องวุ่นๆในเกาหลีเหนือ โดยที่ตัวเองไม่สามารถจะสกัดความวุ่นวายได้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่จีนกลัวที่สุดญี่ปุ่นกลัวที่สุดเกาหลีใต้กลัวที่สุดก็คือตื่นขึ้นมา เป็นอะไรไปสำหรับคิมหรือมีการโค่นอำนาจหรือมีการรัฐประหารหรือมีความยุ่งเหยิงวุ่นวายเนี่ย ประชาชนคนเกาหลีเหนือจำนวนไม่น้อยจะหนีข้ามชายแดนข้ามพรมแดน จีนเคยวาด scenario วาดฉากทัศน์ที่ว่าถ้าเกิด ประชาชนคนเกาหลีเหนือแห่กันอพยพหนีตายข้ามไปอยู่จีน 2-3 ล้านคนทันทีจะทำอย่างไรหรือข้ามมาทาง ชายแดนเส้นที่38ลงมาเกาหลีใต้เกาหลีใต้จะรับอย่างไร สิ่งที่กลัวที่สุดสำหรับเกาหลีใต้ก็คือภาพของเยอรมันตะวันออกตะวันตกที่รวมชาติกัน หลังจากกำแพงเบอร์ลินล่มสลายนั่นแหละครับ ทำให้เศรษฐกิจเยอรมันตะวันตกนี่ ทรุดไปหลายปีทีเดียวครับเพราะว่าต้องรับ ทั้งประเทศเยอรมันตะวันออกขณะนั้นซึ่งยากจนข้นแค้นเพราะอยู่ภายใต้ สหภาพโซเวียตมายาวนาน เกาหลีเหนือเกาหลีใต้เกาหลีเหนือมีการตั้งคณะกรรมการพูดถึงเรื่องการรวมชาติมาระยะหนึ่งแต่ไม่สำเร็จเพราะเงื่อนไขทั้งสองฝ่ายไปกันคนละทางคนละเรื่อง เกาหลีใต้กลัวที่สุดเลยครับฝันร้ายเลยครับว่ามันจะเหมือนกับเยอรมัน หรือจะเหมือนกับเวียดนาม เวียดนามเหนือเวียดนามใต้นั่นรวมกันหลังจาก ขับไล่อเมริกาออกไปหลังสงคราม กว่าเวียดนามจะรวมชาติแต่ก็เขารวมกันโดยปริยายเพราะทางทหารเขาชนะแล้วเนี่ยเขาก็รวมประเทศเลยแต่กว่าที่จะรวมเศรษฐกิจ ให้เข้มแข็งขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนั้นไม่ง่ายเลย ฉะนั้นเกาหลีเนี่ยมองตลอดเยอรมันรวมชาติยังไง เวียดนามรวมชาติอย่างไรและตัวเองยังไม่ต้องการรวมชาติเร็วนะ ญี่ปุ่นก็ไม่อยากจะให้เกาหลีเหนือใต้รวมกันเพราะว่าถ้าเกาหลีเหนือใต้รวมกันก็จะมีพลังมหาศาลจะมีอำนาจต่อรองสูงขึ้นเยอะเลย ญี่ปุ่นไม่ต้องการเห็นเพื่อนบ้านเกาหลีรวมชาติแล้วมีประชากรรวมกัน มากขึ้นเท่าตัวและมีอำนาจทางความมั่นคงทางด้านอื่นๆมากมาย จีนก็เหมือนกันครับจีนก็ต้องมองให้ดีว่าถ้ารวมกันแล้วจะเป็นอย่างไร อเมริกาภายใต้โดนัลด์ทรัมป์นโยบายต่อเกาหลีเหนือมันผิดแผกแตกต่างไปจากชุดก่อนๆมากมาย เพราะว่าทรัมป์พยายามจะแสดงความเป็นมิตรกับ คิม จองอึนประชุมสุดยอดกันแล้ว2 ครั้งสิงคโปร์ฮานอย ก็ ไม่สำเร็จครับ ดังนั้นทุกคนจึงจับตาดูว่า คิม จองอึนหายไปไหนและถ้า คิม จองอึนใน ภาพฉากทัศน์แย่ที่สุดคือตายจริงเนี่ย จะทำยังไง ใครมีอำนาจที่จะไปจัดการอะไรเกาหลีเหนือไม่ได้ก็ต้องให้ภายในเขาจัดการแต่ภายในเขาจัดการถ้าจัดการไม่ได้ล่ะ แล้วเกิดความวุ่นวายขึ้นมาล่ะ คาบสมุทรเกาหลีเนี่ยก็จะกลายเป็นจุดของความไร้เสถียรภาพที่ ประเทศต่างๆรอบๆนั้นก็จะปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าไม่ใช่ตายทีเดียวเป็นผักอย่างที่เป็นข่าวอีกกระแสหนึ่งล่ะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่วุ่นนะครับ แต่ถ้าข่าวลือทั้งหมดนี้ไม่จริงเลย หรือว่าไม่มีแม้กระทั่งบทความบทวิเคราะห์จากผู้แปรพักจากเกาหลีเหนือล่าสุดในหนังสือพิมพ์เกาหลีใต้ว่าไปโดนสะเก็ด ระเบิดของขีปนาวุธแล้วก็ป่วย และไม่สามารถจะลุกขึ้นมาได้นี่ นั่นก็ยังต้องถือว่า เป็นฉากทัศน์ที่3เลยนะครับว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุก็น่าจะออกข่าวได้ อาจจะไม่ออกข่าวตรงๆว่าเป็นอุบัติเหตุอันเกิดจากการทดลองขีปนาวุธเพราะอาจจะเสียหน้าก็ได้แต่ก็จะบอกว่ากำลัง ฟื้นฟูจาก อาการป่วยที่ไม่รุนแรงอะไรนัก ซึ่งก็สามารถจะออกข่าวได้เพื่อที่จะ สยบข่าวลือทั้งหลายทั้งปวง แต่นี่ไม่มีครับเมื่อไม่มีก็ทำให้ผมเชื่อว่า มันมีอะไร เมื่อไม่มีปฏิเสธก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังครับ นี่แหละ คือสถานการณ์ล่าสุด จากคาบสมุทรเกาหลี คำถามใหญ่ก็ยังเป็นว่า คิม จองอึนหายไปไหน คิม จองอึน where are you นี่คือคำถามใหญ่ที่คนทั้งโลกกำลังจับตาอยู่ผมจับตาดูเพื่อจะช่วยมาเล่าวิเคราะห์และมา วาดภาพให้เห็นชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นกับ ผู้นำเกาหลีเหนือซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำที่มีสีสันน่าสนใจ มีวิวัฒนาการที่แปลก จากประเทศที่ปิดล้อมตัวเองประเทศที่ไม่คบหาใครประเทศที่ประกาศอเมริกาเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่ง ญี่ปุ่นเป็นศัตรูหมายเลข2เกาหลีใต้เป็นศัตรูหมายเลข3มีพันธมิตรยิ่งใหญ่คือจีนและรัสเซีย วันนี้อยู่ดีๆ คิม จองอึนไม่ปรากฏตัวไปไหนเลย ไม่บอกกล่าวด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น และนักข่าวที่เขียนหนังสือประวัติของคิม ที่ออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยชื่อแอนนา ฟีฟิลด์ทำงานให้หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ ก็บอกว่ามีข่าวกระแสอย่างเนี้ยข่าวลืออย่างเนี้ยในเปียงยางเหมือนกันนะ และก็มี สัญญาณว่ามีคนไปตุนอาหารในร้านต่างๆด้วยในเปียงยาง ก็แสดงว่ามันไม่ปกติ เพราะว่าถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ยประชาชนในเปียงยางจะเคลื่อนไหวอย่างนี้ไม่ได้จะไปวิ่งซื้อช้อปปิ้งไป ตุนอาหารต่างๆนานาเกิดขึ้นไม่ได้เพราะตำรวจเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะไม่ยอมให้มีกิจกรรมเช่นนั้นเกิดขึ้น แต่ถ้าข่าวลือจริงส่วนความจริงเป็นเช่นไรไม่รู้แต่ถ้าลือจริงแม้กระทั่งในเกาหลีเหนือเนี่ย ขวัญกำลังใจของแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ หรือทหารตำรวจของเกาหลีเหนือเนี่ย ก็อาจจะเริ่มสั่นคลอนได้นะครับถ้าลือแล้วซุบซิบไปมาแล้ว ดูทีวีดูสื่อทางการแล้ว ยังเงียบอยู่ ก็แปลว่าผู้นำสูงสุดของเรากำลังเจอกับปัญหาที่ อธิบายไม่ได้ ฉะนั้นเกาะติดให้ดีครับผมจะนำมาวิเคราะห์มาอัปเดตและ จับตาดู ทุกฝีก้าวจากนี้ไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ